ที่ทุกคนรอคอยเลยก็คือ นี่นะครับ จ่าย 1 บาทได้ 800 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเติมให้ดูนะครับว่า มันเติมยังไง รายละเอียดกิจกรรมเป็นยังไง นี่นะครับ เข้ามาดู เติมครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 สามารถรับเพชรเพิ่มในเกม
Young Ting, you going crazy.
คือผมจะอธิบายง่ายๆก็คือ เติมครั้งแรกกับครั้งที่ 2 เราจะไม่ได้เงินคืนนะครับ เงินจะไม่ได้คืน แต่เราจะได้เงินคืน ตอนที่เราเติมครั้งที่ 3 ได้มา 35 บาท แล้วเราก็เอาเงิน 35 บาทเนี่ย ไปเติมครั้งที่ 4 พอเติมครั้งที่ 4 ปุ๊บ เราก็จะได้เงินคืนมา 35 บาท เราก็เงิน 35 บาทเนี้ยมาเติมครั้งที่ 5 เติมครั้งที่ 5 เสร็จ เราก็เอาเงิน เราก็จะได้มา 35 บาท เอาเงิน 35 บาทนี้มาเติมครั้งที่ 6 พอเราเติมครั้งที่ 6 เสร็จ เราจะไม่ได้เงินคืนนะครับ เราต้องเสียเงินอีก 35 บาท เพื่อมาเติมครั้งที่ 7 พอเราเติมครั้งที่ 7 เสร็จ เราค่อยได้เงิน 139 บาท คือ ง่ายๆ คือเราต้องมีเงินในบัญชี 140 บาท ทุกคนคิดตามผมนะ มีเงินในบัญชี 140 บาท แล้วเรามาเติม 7 ครั้ง เสร็จสิ้น 7 ครั้งปุ๊บ เราค่อยได้รับเงินคืน 139 บาท ก็เท่ากับว่า เราเสียเงินแค่ 1 บาท มันเป็นการตลาดครับทุกคน แต่เราต้องมีเงินในบัญชี 140 บาทนะครับ นี่นะครับ ดูเงิน นะครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับ เราก็เข้าไปในเกมนะครับ ผมจะอัดหน้าในเกมให้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ปึ๊บ ทุกคนดูนี่นะครับ นี่ครับ มันคือวิดีโอที่ผม อัดตอน นะครับ ตอนผมจะเข้าไปในเกมนะ แล้วก็กำลังจะเติม แล้วผมว่าจะอัดวิดีโออีกวิดีโอหนึ่ง แล้วพอผมอัดเสร็จนะทุกคน คลิปมันพังครับทุกคน ก็นั่นแหละครับ ผมก็เติมไปเรียบร้อยแล้ว อธิบายอะไรทุกอย่างในคลิปเรียบร้อยแล้วครับ แต่คลิปมันพังครับ มันเล่นไม่ได้ครับทุกคน นี่ครับ เวลาก็ประมาณ 8 นาที จะ 9 นาทีนะครับ นี่ครับ รับสิทธิ์แล้ว รับสิทธิ์แล้ว คือผมเติมเรียบร้อยแล้ว แต่ มันไม่ได้ ไม่ใช่ ไฟล์มันพังครับ ไฟล์คลิปผมพัง ดูเพชรก็ขึ้นนะครับ นี่ครับ เพชรก็ขึ้นแล้วนะครับ แต่ไฟล์วิดีโอที่ผมอัดมันพังครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ใหม่ก็ได้ครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ คือครั้งแรก เราเติมเสีย 35 บาท เราก็ได้มา100เพชร ครั้งที่2ก็เสีย 35 ไม่ได้เงินคืนทั้งสองครั้ง ครั้งแรกครั้งสอง แล้วเรามาเติมครั้งที่3ครับ เราก็ได้เงินคืน 35 บาท เอาเงินเนี่ยไปเติมครั้งที่4 ครั้งที่4ก็ได้เงินมาอีก เอาเงินเนี่ยมาเติมครั้งที่5 ครั้งที่5ก็ได้เงินมา เอาเงินเนี่ยไปเติมครั้งที่6 ครั้งที่6จะไม่ได้เงินคืน แต่เราก็จะเหลือเงิน 35 บาท ที่เราสำรองไว้ เราก็เงินนั้นเนี่ยมาเติมครั้งที่7 แล้วเราก็จะได้รับเงิน 139 บาท ก็เท่ากับว่า 140 บาทนะเราเสียไปแค่ 1 บาทครับทุกคน แต่เราต้องมีเงินสำรองในบัญชี 140 บาทครับ ผมก็เติมไปเรียบร้อยแล้วนี่ ทุกคนสังเกตดูเงินผมจะเหลือ 139 บาท ก็ผมเสียไป 1 บาทครับ แต่เราต้องมีเงินสำรองในบัญชี 140 บาทนะครับ ต้องมี 140 บาทค่อยเติมได้นะครับ เรา 140 บาทมาเติมก่อนครับ แล้วครั้งที่7เขาค่อยให้เงินคืนมา 139 ครับ นั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเสียดายครับคลิปที่ผมทำไป มันพังครับ เปิดก็ไม่ได้ครับ นี่ครับ ผมก็ต้องขอโทษทุกคนเลยนะครับ แต่ยังไง ทุกคนก็ ทำตามที่ผมบอกแล้วครับ ก็เติมไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กดรับเงินครับ คือเวลาเข้ามารับนะครับ นี่นะครับ นี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำให้ดู มันจะทุกคนจะเปิดหน้าไว้แบบนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนก็เข้าไปเติมใช่ไหม เวลาเติมเสร็จนะครับ แล้วเราก็จะเข้ามานี้ใช่ไหม ให้ทุกคนกดย้อนกลับมานะครับ กดย้อนกลับ เราให้กดเข้าใหม่นะครับ เงินตรงนี้มันค่อยขึ้นนะครับ ถ้าไม่กดย้อนกลับมันจะไม่ขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปนอนกันนะครับ สวัสดีครับ